Big Data หมายถึง Volume คือการบริหารจัดการฐานข้อมูลที่มีจำนวนมหาศาล เกินกว่าระบบฐานข้อมูลแบบเดิมๆ จะสามารถจัดการได้ หลายประเทศทั่วโลกต่างให้ความสำคัญกับการใช้ประโยชน์จากข้อมูล
Big Data ก็ทับศัพท์นะครับ ถ้าเราจะทำความเข้าใจก็คือ มันเป็น Data หรือเป็นข้อมูลที่มีความหลากหลาย มีความมากในหลายๆมิติ ทั้งมิติของความกว้างความลึกนะครับ ทีนี้เมื่อมี ข้อมูลที่หลากหลายมารวมกันมากๆเนี่ยก็มาจัดเก็บอย่างเป็นระบบโดยระบบคอมพิวเตอร์หรือระบบ ไอ ที นะครับแล้วก็จะมีโปรแกรมในการที่จะประมวลผลเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ นโยบายในเรื่องมาตรการแผนงานโครงการ และที่สำคัญที่ใช้ในปัจจุบันก็คือในการที่จะพยากรณ์หรือคาดการณ์ แผนงานที่จะรองรับในอนาคตว่าเมื่อมีปัจจัยต่างๆเหล่านี้เข้ามา Big Data จะนำเสนอโมเดลอย่างไรเพื่อที่จะเตรียมรับหรือว่าเผชิญเหตุต่างๆครับถ้าเราจะทำ Government Big Data เนี่ย จะ ใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างประเด็นที่หนึ่งก็คือเพื่อที่ใช้บริการประชาชนมีเรื่องอะไรบ้างหนึ่ง สาม สี่ ห้า ส่วนที่สองก็คือในการที่จะบริการข้อมูลระหว่างส่วนราชการด้วยกัน ทั้งนี้เพื่อที่จะวางแผนหรือว่ากำหนดมาตรการแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการประชาชน ส่วนที่สามก็เป็นข้อมูลที่ใช้ในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินหรือเป็นเรื่องของความมั่นคงตอนนี้เราก็จะต้องจัด grouping ในเรื่องของข้อมูลนี้ให้ดี เมื่อจัดแล้วเนี่ยก็จะต้องมีกลไกในการทำงาน ที่ผ่านมารัฐบาล ก็พยายามผลักดันแล้วก็ให้กระทรวงดิจิทัล กับสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์หรือสลอนะครับเข้ามา ผลักดันในการที่จะ บูรณาการในเรื่องของข้อมูลถ้ามีการนำข้อมูลไปใช้ แล้วก็มีการบิดเบือนมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลหรือว่าละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลตรงนี้จะทำไงเราก็จะต้องเข้าไปดูในเรื่องของ security ให้ดี security ก็คือในเรื่องของที่เราพูดกัน Cyber Security หมายความว่าอะไรที่มันมาทางด้านออนไลน์มันเข้ามาในลักษณะที่ สู่การละเมิดตรงนี้ต้องมีระบบปกป้องนะครับ ส่วนที่เป็น privacy ก็คือ ข้อมูลส่วนบุคคล ก็ต้องดูว่าส่วนนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่กฎหมายคุ้มครอง ส่วนนี้เป็นข้อมูลที่เราจะดูแลให้ประชาชนนั้นได้รับการบริการของรัฐเท่าถึงเพราะนั้นก็ต้องมีความระมัดระวังรอบคอบแล้วก็จัดให้ดีว่าส่วนไหนที่จะไม่เป็นการละเมิด และส่วนไหนที่จะต้องวางระบบ Cyber Security ให้รัดกุมที่สุดถือว่าเรื่องเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการควบคู่ไปกับระหว่างการรวบรวมข้อมูลและการใช้ข้อมูลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับ Big Data ของกรมอุตุนิยมวิทยาถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับทำให้หน่วยงานต่างๆนั้นนำไปต่อยอดใช้ประโยชน์ได้อย่างเช่นการบริหารจัดการการบินหรือแม้แต่การเตือนภัยพิบัติรวมถึงกรมชลประทานที่ใช้ข้อมูลเหล่านี้นำไปต่อยอดในการบริหารจัดการน้ำให้กับเกษตรกรซึ่งถือว่าเป็นอาชีพหลักของคนไทยนะครับ
ค่ะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคะก็ยังมีความสำคัญค่ะในแง่ของการนำข้อมูลไปใช้รายงานสภาพอากาศค่ะซึ่งก็จะทำให้ประชาชนคนไทยที่ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศนะคะได้รู้ทันค่ะถึงสภาพอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงไปและที่สำคัญยังสามารถรับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามากันที่นี่นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาจะมาค้นหาคำตอบกันว่าแท้ที่จริงแล้ว Big Data ของกรมอุตุนิยมวิทยาคืออะไรและคนไทยจะได้ใช้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้บ้างเข้าไปหาคำตอบกันเลยครับ
ค่ะ
ถ้าพูดถึง Big Data หรือเทคโนโลยีข้อมูลขนาดใหญ่ที่หลายคนเริ่มคุ้นหูกำลังถูกรวบรวมนำมาบริหารจัดการและวิเคราะห์เพื่อบริการภาคประชาชนและนำมาใช้กำหนดนโยบายหน่วยงานภาครัฐให้เกิดความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ยกตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาที่เป็นฐานข้อมูลสำคัญยึดโยงกับหน่วยงานต่างๆได้นำไปบูรณาการใช้ประโยชน์ร่วมกัน
วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มีนโยบายชัดเจนนะครับว่าให้ภาครัฐทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ย ได้ลุกขึ้นมาจัดทำ Big Data ของหน่วยงานของตัวเองเพื่อที่จะให้บริการประชาชนให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็เพื่อที่จะทำให้หน่วยงานเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงขึ้นคำว่า Big Data เนี่ยก็คือฐานข้อมูลขนาดใหญ่นะครับบางครั้งต้องเป็นฐานข้อมูลที่มีความรวดเร็วในการให้บริการบางครั้งก็มีความซับซ้อนมากนะครับในในฐานข้อมูลหลายๆตัวที่จะรวมกันนะครับก็ณขณะนี้ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็เป็นหน่วยงานกลางที่ประสานเพื่อที่จะเชื่อมโยงแล้วก็ให้บริการกระทรวงต่างๆในการจัดทำ Big Data ของกระทรวงนะครับเมื่อ Big Data กระทรวงเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็น่าจะได้การวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่เหล่านี้เพื่อใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะมีการเชื่อมโยงข้อมูลจากฐานข้อมูลต่างกระทรวงต่างกรมนะครับก็ยิ่งจะเป็นประโยชน์ มากขึ้นทุกทีนะครับส่วนที่อุตุนิยมวิทยาจะเอา Big Data เนี่ยมาใช้ประโยชน์ในการทำงานของอุตุนิยมวิทยาเองนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยต้องเข้าใจนะครับว่าข้อมูลของ ลมฟ้าอากาศเนี่ยเป็นข้อมูลมหาศาล แล้วก็เข้ามาตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องทุกนาทีทุกชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะ ไม่เพียงเฉพาะการให้บริการในการทำนายว่าจะมีฝนตกหรือเปล่านะครับวันนี้อากาศร้อนหรือเปล่าวันนี้ความชื้นสัมผัสเป็นยังไงนะครับจะมีพายุจากจีนไหมนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่า สังคมอาจจะยังไม่ค่อยได้ทราบรับทราบนะครับว่า ข้อมูลขนาดใหญ่ของอุตุเนี่ยมันมีหลายมิติด้วยกัน มิติเชิงพื้นที่อันนี้ก็ชัดเจนนะครับมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยไม่แค่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแต่ว่าต้องเอาของทั่วโลกโดยเฉพาะยิ่งของภูมิภาคนี้มาดูอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันเพราะมันกระทบซึ่งกันและกันนะครับข้อมูลเชิงตัวแปรนะครับมันก็มีทั้งเรื่องของทิศทางลมเรื่องของความเร็วลมเรื่องความของความชื้นนะครับเรื่องของน้ำก็เกี่ยวข้องกันหมดเรื่องนะฮะเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องป่าไม้เรื่องดินนะครับเหล่านี้ล้วนมีผลกระทบต่อลมฟ้าอากาศทั้งสิ้นนะครับเพราะนั้นการที่มีฐานข้อมูลเหล่านี้เนี่ยอุตุนิยมวิทยาเนี่ยจะต้องมีประสิทธิภาพสูงมากเลยไม่ใช่เฉพาะเครื่องมือนะครับแต่การพัฒนาระบบนะครับรวมทั้งการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนวันนี้อุตุนิยมวิทยาก็มีแอปง่ายๆให้ประชาชนได้ได้ใช้นะครับก็เป็น Thai Weather นะครับ ในอีกลักษณะหนึ่งของการใช้ Big Data ของอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็คือการใช้ประโยชน์โดยการเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลอื่นๆยกตัวอย่างเช่นฐานข้อมูลลมฟ้าอากาศไปเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลเกษตรเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะเอาข้อมูลมาใช้ได้นะครับว่าจะทำเกษตรในช่วงที่มันมีความเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศเนี่ยจะจะต้องดูจุดไหนบ้างโดยเอา ข้อมูลลมฟ้าอากาศมาเชื่อมโยงก็จะทำให้เขาทำการเกษตรได้ดียิ่งขึ้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นแล้วก็หลีกเลี่ยงจากภัยทางธรรมชาติทั้งหลายได้ด้วยเราอาจจะเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลของสาธารณสุขเพื่อชี้ให้เห็นว่า ภูมิอากาศเนี่ยมีผลต่อโรคภัยไข้เจ็บมีผลต่อโรคระบาดนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าหากเรามีตัวอย่างของสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศอื่นที่อาจจะเคลื่อนย้ายมาประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้น
คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ แต่ต้องบอกว่า Big Data ของกรมอุตุนิยมวิทยามีประโยชน์อย่างมาก และที่สำคัญส่งผลกับชีวิตในทุกๆด้านของเราเลยแหละครับ อย่างเช่นการพยากรณ์อากาศ หรือแม้กระทั่งในแวดวงการบินก็ต้องอาศัยข้อมูลอุตุนิยมวิทยาทั้งสิ้น
นี่เรามาดูห้อง ที่เราเอาข้อมูลที่ที่ได้มาวิเคราะห์นะครับ อย่างนี้เป็นระบบที่เราใช้ในปัจจุบันนะครับ ตัวข้างบนสุดก็คือ เอช พี ซี ตัวใหม่ที่เราได้รับการสนับสนุนจากทางรัฐบาลมานะครับ ซึ่งข้อมูลจากทั่วโลกนะครับจะถูกส่งเข้ามาโดยระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ รวมทั้งข้อมูลที่เป็น ผลการตรวจจากเครือข่ายนะครับเรดาร์ดาวเทียมนะครับ แล้วก็มาพัฒนาเป็นผลผลิตนะครับ เรื่องของ โปรแกรมที่จะใช้พยากรณ์อากาศในอนาคตไปได้ยาวๆนะครับ ซึ่งตัวใหม่นี่โปรแกรมมันสามารถพยากรณ์ได้เต็มที่ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ แต่ข้อมูลละเอียดมันก็คงจะสั้นลงมาเป็นระยะนะครับ แต่เนื่องจากอากาศมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนข้อมูลอยู่เรื่อยนะครับ ข้อมูลที่ใช้ออกมาก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของโมเดลเรื่องของเรดาร์ผลการตรวจอากาศนะครับ แล้วก็ ถูกนำเสนอในระบบของ ของแอปพลิเคชันตัวใหม่นะครับเรื่องของ เอ พี ไอ ในในส่วนที่ใช้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับเรื่องของ mobile นะครับเรื่องของมือถือต่างๆเนี่ยเราก็เอาทำแอปพลิเคชันซึ่งตอนนี้กรมอุตุวิทยาทำแอปพลิเคชันสองตัวอันแรกก็คือ Thai Weather นะครับซึ่งเป็นตัวเก่าแต่ตัวนั้นจะมีข้อมูลละเอียดไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมไม่ว่าผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์ทั่วประเทศซึ่งเป็นปัจจุบันนะครับแต่ข้อมูลตัวนั้นบางท่านอาจจะมองว่ามันมันเทอะทะหรือมันใหญ่เกินไปเราก็เลยทำทีม B Smart Sim มาตัวอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้จะ เน้นผลการพยากรณ์อากาศ
ค่ะ
สามารถพยากรณ์อากาศเป็นรายตำบลนะครับท่านอยู่ที่ไหนเครื่องจะ login ไปที่นั่นว่าท่านอยู่ที่ไหนแล้วก็พยากรณ์อากาศในจุดนั้นๆเป็นรายชั่วโมงให้ท่านว่าเจ็ดโมงเช้าเป็นยังไงแปดโมงเช้าเป็นยังไงจนถึงทั้งวันนะครับ
เห็นบอกว่าในแง่ของข้อมูล Big Data ไม่เฉพาะภายในประเทศเท่านั้น แต่ว่าของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็คือมีการบูรณาการกับหน่วยงาน
ทั่วโลกเลย
ทั่วโลกเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับเราเป็นสมาชิกของ ดับเบิลยู เอ็ม โอ นะครับเราเป็นอันดับที่
ค่ะ
สิบเก้า
ครับ
จากหน่วยงาน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลทุกอย่างถูกบูรณาการหมดท่านจะไปเที่ยวญี่ปุ่นท่านจะไปเที่ยว
อืม
อเมริกาท่านจะไป แสวงบุญที่เมกา
ครับ
ท่านสามารถสอบถามข้อมูลในประเทศนั้นๆก่อนที่ท่านเดินทางได้เพื่อจะได้เตรียมตัวที่ถูกต้องนะครับ
อืม อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งใน Big Data ของกรมอุตุด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเป็นเป็น Big Data หนึ่งที่เรามีบริการอยู่นะครับ
ค่ะเอ่ออยากให้ท่านช่วยยกตัวอย่างนิดนึงของหน่วยงานที่จะต้องใช้ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะอย่างเอ่อการบินอย่างเงี้ยที่ท่านเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะจะต้องใช้ส่วนไหนยังไงคะ
ครับ ครับในในในส่วนของ
ก็ใช้ยังไงบ้าง
Big Data เบื้องต้นเรามีการวิเคราะห์เสร็จนะครับเราก็จะมีการแยกใช้งานแต่ละด้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นหน่วยงานที่ใช้ สำคัญสำคัญที่ใช้ข้อมูลพวกนี้นะครับอย่างเช่นทางด้านการบินนะครับ
ค่ะ
สนามบินทุกสนามบินโดยกำหนดของ ไอ เค โอ หรือองค์กรการบินพลเรือนระหว่างประเทศเนี่ยกำหนดไว้ว่าข้อมูลทางด้านอุตุวิทยาจะต้องมีบริการทุกสนามบินสนามบินไหนที่ไม่มีบริการทางด้านอุตุวิทยาห้ามใช้เด็ดขาดเพราะถ้าใช้เกิดเหตุผิดพลาดขึ้นมากัปตันต้องรับผิดชอบเอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทุกสนามบินในประเทศไทย นะครับจะมีข้อมูลอุตุวิทยาให้บริการนะครับซึ่งสนามบินส่วนใหญ่ก็อยู่ในความดูแลของกรมอุตุวิทยานะครับ
ค่ะ
ยกเว้นสนามบินที่เป็นสนามบินทหาร
ค่ะ
ซึ่งเป็นทางด้านเฉพาะด้านเขาก็ก็ดูแลของของหน่วยงานนั้นไปนะครับซึ่งหน่วยงานที่ดูแลนั้นนั้นไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศหรือกองทัพเรือก็จะได้รับการเทรนหรือรับการฝึกไปจากกรมอุตุวิทยาในเรื่องอุตุวิทยา
ครับ
ทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะไม่แน่ใจว่าเราจะทราบข้อมูลได้อย่างไรว่าการบินนี้ใช้ข้อมูลของเรานะครับ
ค่ะ
เครื่องบินที่บินขึ้นบินลงทุกครั้งจะต้องใช้ข้อมูลอุตุวิทยาซึ่งอย่างเช่นทัศนวิสัยนะครับหากทัศนวิสัยต่ำกว่า แปดร้อย
อืม
นะครับแต่ไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าห้าร้อย
ค่ะ
เครื่องบินสามารถขึ้นได้แต่ลงไม่ได้
ค่ะค่ะ
นะครับทางอุตุวิทยาจะเป็นคนตรวจว่าถึงได้ยัง
ส่วนภาคการเกษตรก็เช่นเดียวกันนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและก็เอกชนก็สามารถนำข้อมูลอุตุนิยมวิทยาไปวิเคราะห์บริหารจัดการน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ดังนั้น Big Data จึงสามารถทำให้เรามีน้ำกินน้ำใช้ได้อย่างเหมาะสม
สำหรับข้อมูล Big Data ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ถือว่าเป็นคุณูปการมากสำหรับงานด้านวิศวกรรมชลประทานนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่เรียนมาเลยนะครับ เรียนตั้งแต่วิชาวิศวกรรมชลประทานนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการทำงานนะครับ ตั้งแต่การวางโครงการโครงการชลประทานเนี่ยเราจะเอาข้อมูลสถิติของ Big Data นะครับของกรมอุตุนิยมวิทยามาวางโครงการว่าสภาพลุ่มน้ำเนี่ยมี มีปริมาณฝนตกอย่างไร มี ในคาบ ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ปี หรือ ห้าสิบ ปี เพื่อมากำหนดเป็นโครงการชลประทาน หลังจากนั้นก็จะมีผลต่อด้านการออกแบบนะครับ ว่าจะออกแบบเขื่อนนะครับ ความจุเท่าไหร่นะครับ สปินเวย์ของเขื่อนเราเนี่ยนะครับ สามารถจะรับน้ำหลากเท่าไหร่ จะใช้ข้อมูลกรมอุตุทั้งสิ้นนะครับ
ปัจจุบันนี้หน่วยงานในเมืองไทยเนี่ยมีถึง สามสิบห้า กรมที่มีข้อมูลเรื่องน้ำอยู่นะครับ ถ้าเกิดรวมๆกันเนี่ยก็มีข้อมูลอยู่กว่า สามร้อยเก้าสิบ รายการ ขณะความจุของข้อมูลก็อยู่ที่เกือบ สี่ร้อย เทราไบต์นะครับ ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องอาศัยเทคโนโลยีในการจัดเก็บที่เหมาะสม แล้วก็เทคโนโลยีที่ใช้ในการวิเคราะห์ที่เพียงพอนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ Big Data นะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ที่เรากำลังทำอยู่ภายใต้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรเนี่ยเราก็ได้พยายามที่จะ ย้ายข้อมูลแล้วก็ เปลี่ยนถ่ายข้อมูลจากระบบเดิมไปสู่ระบบ Big Data เพราะว่าอะไร เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเรื่องของการวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยต้องการความรวดเร็วและความแม่นยำมากขึ้นนะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือต้องการที่จะตอบโจทย์ใหม่ๆได้มากขึ้นนะครับ จากการที่เรามีข้อมูลเยอะ จากการที่เรามีข้อมูลจากหลายๆหน่วยงานเนี่ยทำให้เราวิเคราะห์ความเชื่อมโยงของแต่ละเรื่องเนี่ยได้ได้ครอบคลุมมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ทำให้การตัดสินใจหรือการบริหารหรือการพัฒนาประเทศที่เกี่ยวกับน้ำโดยเฉพาะเนี่ยจะมีมิติที่กว้างขึ้นออกไปในอนาคตนะครับ
เราได้พัฒนาองค์ความรู้ที่เราเรียกว่าเกษตรครบวงจร นั่นคือเป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องจักรกับการเพาะปลูกพืชนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทางบริษัทก็ได้มีในเรื่องของการก่อตั้งทีมวิจัยในการสร้างนวัตกรรมการเพาะปลูกขึ้นมานะครับ แล้วก็ Big Data ที่เราต้องการใช้เนี่ยคือในเรื่องของข้อมูลนะครับผ่านการพยากรณ์อากาศที่แม่นยำนะครับเพื่อใช้ในการวางแผนวิจัยการเพาะปลูกพืชต่างๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบริษัทเราได้เริ่มทำการวิจัยในพืชหลักของประเทศไทยได้แก่ข้าว อ้อย มันสำปะหลัง แล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ
คุณกำมลาศครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าข้อมูล Big Data ของกรมอุตุนิยมวิทยานั้นหน่วยงานต่างๆสามารถดึงไปใช้ประโยชน์ในการวางนโยบายเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ประชาชนนั้นได้ประโยชน์สูงที่สุดนะครับ
และในระดับชุมชนเองก็สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
ครับ
หรือว่าจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็ได้ค่ะ นั่นก็คือ Thai Weather ค่ะ ก็สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้อย่างง่ายดายแล้วก็มีข้อมูลเยอะเลยให้ได้ติดตามกันหรืออยากจะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของกรมโดยตรงก็สามารถทำได้ค่ะ
ครับ
สายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะครับเราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ